สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมที่บ้านหมอหนุ่มนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้อง มาดูก่อนนะ เอานะ โอ้โห
แม่ของต้นฮักนี่มาจากไหนเนี่ย
ก็มาจากอยู่ตรงนครกับเต่างอยนะครับ เพราะแม่เขาพักอยู่แถวนู้นนะครับ เขาอยากมาหาหมอหนุ่มว่าหมอหนุ่มขาดยาหรือเปล่า เขาเป็นห่วงหมอหนุ่ม
ครับคิดว่ามาหาหมอหนุ่มไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เพราะเขาดูข่าวเมื่อวานหมอหนุ่มขาดยานู่นนี่
เออจะเอายามาส่ง เอ้า
มาดูอาการหมอหนุ่มนะ
เอามาดูอาการหมอหนุ่มนะครับผม
ยาแก้ไอบอก
เอายาแก้ไอมาฝากหมอหนุ่ม
แม่ของต้นฮักกกอกเด้อ
โอ้
ที่มาแท็กซี่วันนั้นใช่ไหมผมจำได้คุยกับแดกเดอร์ใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละ แกก็พักอยู่แถวนี้
พ่อแม่พี่น้องนะ
ครับ
ที่คุยกับแดกเดอร์วันนั้นน่ะ
ใช่ผมก็เลยตกใจอะ
ครับเพราะว่าผมจำ
ก็ดูคลิปหมอหนุ่มว่าหมอหนุ่มเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
เป็นห่วงก็เลยมาดูอาการใกล้ๆนะหมอหนุ่มขาดยา
ดูซิว่าจะแก่หรือเปล่าหมอ
ครับ นี่แล้วแม่ของต้นฮักกกอกเด้อ
โอ้ครับผม
เขาก็เป็นห่วงต้นฮักกกอก
ครับ
หรือเปล่า
แล้วก็เป็นห่วงหมอหนุ่มด้วย
โอ้ พอคุยมีหลักการนะ
มีหลักการครับ
มีหลักการนะ
เก่งนะ
เขา
ครับ
จบสูงนะเขาจบสูงเออ
สูง พอคุยแล้วโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราว
โอ้โหเขามีทักษะ
เอารถมารับหมอหนุ่มกลับบ้าน
แม่ก็บอกหมอหนุ่มอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
หมอหนุ่มไปไหนสักอย่าง
เออ
แล้วเราก็ตกใจว่า
เราว่าหมอหนุ่มโดนแน่โดนแน่
โดนแน่หมอหนุ่มโดนแน่
เอากินน้ำแม่กินน้ำ
กินน้
แม่อยากได้น้ำอะไรครับ
น้ำมะพร้าว
อ๋อได้ครับแม่เดินนั่งเดินนั่งนะครับว่าเป็นไงครับบอก
ได้เดี๋ยวไปหาเด้อ
ต้นฮักกกอกเป็นไงบ้างครับแม่ต้นฮักกกอกเป็นไงไหมครับเขาอยู่นี่เขาถ่ายได้เยอะเนาะ
เป็นแม่ลูกกันจริงๆเหรอไม่ใช่
ก็เป็นทางอะไรเขาเรียกอะไรนะแม่
อันนั้นเป็นหลาน
เป็นหลาน
อ๋อ
อันนี้นับถือกันเหมือนลูกอ่ะ
ครับประมาณนั้นครับเขาเลยเป็นห่วง
เห็นไม่สบายไง
เออ
รีบลงมาจาก
ที่ไป
นครเต่างอย
ช่องอะกัปตันลำซิ่งไปตามบนภูเขากันนั่นน่ะ
เมื่อกี้ผมก็ตกใจ
เป็นห่วง ก็เลยมา
แม่เขาจะมาดูหมอหนุ่มใกล้ชิดเลยว่าหมอหนุ่มเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ตกลงเขาว่าหมอหนุ่มขาดยาจริงหรือเปล่า
คือขาดยาวิตามินบี
ยาแก้ไอ
ก็คือเป็นภูมิแพ้ว่างั้นนะครับ
นึกว่าวิตามินดีแสงแดดให้มานอนตากแดดเลย
เอาถ้าวิตามินซีเนี่ยไปนอนตากแดดเลย จะได้เยอะ
ขาดวิตามินบี
เออ
ผมก็เลยงงแงงงแงหน่อยครับ
อืม
เมื่อกี้ตกใจครับ ผมคิดว่า
เป็นห่วง
เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขมารับ
ใช่ใช่ใช่
บ้านป้าคำสายถามว่าบ้านหมอหนุ่มตรงไหนเอา
อะไรครับเมื่อกี้คิดว่าเขามารับตัวหมอหนุ่มไปที่กระทรวงสาธารณสุขหรือว่าไปโรงพยาบาลที่ FC บอกกัน
เออมานี่มาถามหาบ้านหมอหนุ่มเลย
ผมก็เลยตกใจเลยเตรียมกระเป๋าแล้วครับ
งั้นกระจ่างเนาะ
กระจ่างแล้วนะ
กระจ่างนะครับผม เคลียร์ประเด็นเรียบร้อยแล้วนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง
โรงพยาบาลอะไรที่เขาว่ากันนะครับ
ศรีมหาโพธิ์
เดินทางไปเกาะพะงันทำไมต้องไป
ก็เมื่อวานผมเดินปุ๊บเนี่ย ผมจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังก่อนเนาะ อันนี้ถอดจมูกแล้วก็หายใจไม่ออกแล้ว
งวด
เพราะผมอยู่ห่างนะ ผมอยู่ห่าง
ย้อนแมสนี่บ่
คือเรื่องของเรื่องอ่ะ คืนนั้นน่ะ ผมไปท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง ตรงสะพานน่ะ แล้วผมบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอ่ะ ถ้ามีจริงอ่ะ ออกมาให้ผมเห็นเลย ผมลบหลู่เลย วันนั้นผมลบหลู่เลยเนาะ ผมลบหลู่ก็บอกว่าภูตผีปีศาจอะไรก็ได้ครับ ถ้าปรากฏกายให้ผมเห็นผมถึงจะเชื่อ แล้วผมก็ไลฟ์สด ถ้าใครดูไลฟ์สดวันนั้นนะ ผมพูดแบบท้าทายดีกว่า
ขึ้นหัวข้อว่าไงครับ ไลฟ์สดตอนนั้น
วันนั้นผมจำไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันกำลังแบบอินเลยนะ
นะ
เพราะว่าอยากเจอจริงๆ
เอ้า
บนสะพานอ่ะ ไลฟ์ว่าใครคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงออกมาให้ผมเห็นเลย ทั้งผีผู้หญิงอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเจอบนสะพานกันที่นายโพชาแนล นายโพธิชาแนล ที่ไปถ่ายเจอก็เจอนะฮะ แล้วก็มันเจอเงาผู้หญิงสองคนนะ แล้วผมว่าออกมาเลย ผมท้าทาย พออีกวันหนึ่งปุ๊บ ผมเก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรใส่กระเป๋า ผมจะเดินทางไปเกาะพะงันเลย แต่ผมตั้งใจว่าจะไปที่เต่างอย เดินทางไปแล้วก็ขึ้นรถทัวร์หรือเครื่องบินก็ได้ แต่อะไรดลบันดาลใจให้ผมเลี้ยวซ้ายตรงบ้านแม่ผู้ใหญ่นิ่ม แม่ผู้ใหญ่นิ่มให้เลี้ยวซ้ายคือมันเป็นประตูวัดใช่ไหมครับ แล้วผมก็เดินไปเรื่อยๆ คือมันไม่ได้คิดอะไร เหมือนมันเหม่อลอยอ่ะ
คุณโอ๊ตครับ
พอเดินไปปุ๊บมันเป็นภูเขาภูผาแอก แล้วก็เดินไปเรื่อยคือใจมันฮึกเหิมหรือว่าอะไรสิงร่างผมก็ไม่รู้เนาะ แต่ผมยังมีสตินะ แต่ว่ามันเหมือนอะไรบังคับเราให้ขึ้นเขา แต่ว่ามันเย็นแล้ว ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ แล้วผมจะเดินต่อไปเหรอ พอถึงยอดเขาปุ๊บ มีกัปตันดัมซิ่งโทรมา แล้วก็ทนายสมเกียรติโทรมา แล้วก็ FC ทุกคนหลายๆคนโทรมาหาผมว่าไม่ให้เดินไปต่อ เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียชีวิต เพราะว่าผมไม่เคยขึ้นมาที่นี่ใช่ไหมครับ ภูเขามันมีได้หลายลูก แต่ผมคิดไปคิดมา เอ๊ะ ถ้าผมเดินต่อไปจะเป็นไงต่อ มันเหมือนมีอะไรดลบันดาลใจหรือว่ามันเหมือนมีอะไรดึงดูดนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนั้น แต่ว่าที่เราลบหลู่เขาไว้หรือเปล่า จนทนายสมเกียรติหรือว่ายูทูบเบอร์หลายๆคน ลุงป้าหลายๆคนนะ เขาบอกห้ามหมอหนุ่มเดินเด็ดขาด ให้กลับมาที่กกอกเหมือนเดิม ไม่งั้นหมอหนุ่มจะมีอันตราย เพราะว่ามันมืดเลยใช่ไหมครับ ผมเจอกระต่ายข้างบนตัวน้อยๆ แล้วก็เจอหมูป่า ผมคิดว่าบนเขามีสิงสาราสัตว์ที่อันตรายเยอะใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเจองูอะไรขึ้นมาที่มีพิษก็อันตราย เขาก็เลยขึ้นไปตามหานายโพธิกับกัปตันน้ำซิ่งบนภูเขาเลยเนาะ แล้วก็พาหมอหนุ่มลงมา แล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์ ทนายสมเกียรติ แล้วก็หลายๆคนที่ FC ให้หมอหนุ่มกลับบ้าน แล้วก็กินยาซะ แล้วก็จะมีรถโรงพยาบาล มีอะไรมาเต็ม จะมารับหมอหนุ่มไปโรงพยาบาลหลายๆที่เนาะ
สวัสดีครับ
แต่
มาจากไหนครับผม
ก็กลัวครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ไข่ไม้ครับ
ครับ ไปแล้วก็จะมีป้ายใหญ่ๆเลยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ